เทศบาลตำบลพบพระจัดประชุมประชาคมระดับตำบลประจำปีพุทธศักราช 2559 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ บรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตาก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2559 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ บรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตากชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2559 ค่ะ ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตากชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2559 โดยมีนายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตากชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2559 ในครั้งนี้ได้จัดการแข่งขันขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อเป็นการยกระดับกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตากสู่ระดับชิงถ้วยพระราชทานเพื่อส่งเสริมการปลูกฝังให้เยาวชนและประชาชนได้มีใจรักในด้านกีฬา และมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อสร้างพื้นฐานทางด้านกีฬาของคนท้องถิ่นให้มีคุณภาพ ศักยภาพเจริญก้าวหน้าดียิ่งขึ้น และเพื่อให้เยาวชนประชาชน มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลยาเสพติด โดยมีตัวแทนจากอำเภอต่างๆของจังหวัดตากทั้งหมด 9 อำเภอประกอบด้วย ทีมอำเภอเมืองตาก โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ทีมอำเภอบ้านตาก ทีมอำเภอวังเจ้า ทีมอำเภออุ้มผาง ทีมอำเภอพบพระ ทีมอำเภอแม่ระมาด ทีมอำเภอท่าสองยาง ทีมอำเภอแม่สอด และทีมเทศบาลนครแม่สอด ในวันสุดท้ายของการแข่งขันในช่วงต้น เป็นการแข่งขันคู่กระชับมิตร ระหว่างทีม VIP นครแม่สอดกับ ทีมบ้านพรพฤกษา โดยทีม VIP นครแม่สอดเอาชนะทีมบ้านพรพฤกษาได้ด้วยคะแนน 2-1 และต่อด้วยคู่ชิงที่ 3 ระหว่างทีมอำเภอท่าสองยางกับทีมอำเภอเมืองตาก โดยทีมอำเภอท่าสองยางเอาชนะทีมอำเภอเมืองตากไป 1-0 และสำหรับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมเทศบาลนครแม่สอดพบกับทีมอำเภออุ้มผาง ซึ่งทั้งสองทีมฝีเท้าสูสี ผลัดกันลุก ผลัดกันรับ ครึ่งแรกยังไม่มีใครทำอะไรกันได้ จนเข้าสู่ครึ่งหลัง ทีมเทศบาลนครแม่สอดตีไข่แตก นำอำเภออุ้มผางไปด้วยฝีเท้าของเบอร์ 12 อภิชาติคงเมือง พอหมดเวลาทีมเทศบาลนครแม่สอด เอาชนะทีมอำเภออุ้มผางไปได้ด้วย 1-0 ชิงแชมป์ชนะเลิศจังหวัดตาก และชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2559 ในการแข่งขันในครั้งนี้เอาไว้ได้
ตอนนี้เราได้รายชื่อของทีมนักฟุตบอลอาวุโสของทีมบ้านพฤกษานะครับ บ้านพรพฤกษาเรียบร้อยแล้วนะครับทางนครแม่สอดถ้ามีรายชื่อนะครับ มีนักกีฬาสองทีมพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาเมื่อด้วยครับ 99 นะครับท่าน รัฐธานีสุขารมหมายเลข 19 นะครับท่านรองประธานเทพสารหมายเลข 10 ชัยสิทธิ์บัวทอง ชิงถ้วยพระราชทานนะครับวันนี้มีชิงที่3นะครับคู่แรกระหว่างทีมอำเภอ เมืองนะครับเมืองตากพบกับทีมอำเภอท่าสองยางนะครับ ก่อนนะครับพร้อมนะครับการแข่งขันเริ่มขึ้นนะครับคู่พิเศษระหว่างทีมบ้านพรพฤกษานะครับ พบกับทีมนะครับนครแม่สอดนะครับ เป็นบอลอยู่ที่ นะครับประชาตรี ครับส่งมาที่สจชัยนะครับ มาที่ไทยสิทธิ์ มาที่นัทนายทีมสรนันท์ ครับช่วงเปิดบอล ครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าใน เดือนมีนาคมนี้จะมีฟุตบอล
ตัดได้โดยโสรสนะฮะ เทศบาลนครแม่สอดขึ้นมาทางด้านขวานะครับ ต้นศรีดาวโสเดินตัดบอล นะพี่ป๋องนะฮะ โยนเข้าไม่ไหว แล้วเข้าไม่ได้ครับตั้งกันใหม่นะครับอยู่ที่ ต้นศรีตาโสนะฮะ โอ้โหตัดเข้าไปข้างในเลยครับ ติดกองหลังของ บ้านพฤกษานะครับ
ขอแม่สอดครับถึงบอลไปเรื่อยโยนไปกลางสนามโอ้นะครับไอ้ติดได้โมนะครับแต่เบานะครับ
ไปที่ ลองโบ ยุทธการ สิริพงษ์ ใหญ่ สมเด็จ ของบ้านพรพฤกษาเราพี่สมชายกับนุ่มนะ จบแล้วครับจบก็ขอโทษขอโพยกันนะครับได้สภาพกำลังสมชายลงมาเมื่อกี้ หมายเลข11ลงมา เตะมุมของเมืองตาก เล่นลูกโสดพลิกได้ไหม นิยม ถ้าสองอย่างก็ได้รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ เมืองตากก็ได้รองชนะเลิศอันดับที่3ไป ขอเสียงปรบมือดังให้สองทีมด้วยครับผู้เชียร์กองเชียร์ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับต่อไปก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์คู่ชิงชนะเลิศสำหรับวันนี้
ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศจังหวัดตากชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2559 คู่ชิงชนะเลิศ ระหว่าง อำเภออุ้มผาง พบกับเทศบาลนครแม่สอด
ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้ป่างาม เจ้าพ่อพระวอองอาจ ธรรมชาติแสนสวย พระบรมดี เป็นของดีเลยเป็นตัวนะครับให้เอาไปไหว้กันใจเทศบาลนครแม่สอด อำเภออุ้มผาง เสียไปได้ให้ทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับนักฟุตบอลสัมผัสมือ เดี๋ยวชื่อประกาศที่หลังให้ประกาศที่หลังเพราะว่าทีมงาน ไม่ติ๊กให้มานะ11ท่านแรกนะฮะ เขียนได้หน่อย ครับสมศักดิ์แม่เฟื่องนะครับความสดนี่อุ้มผางครับความสดจะบดความเก่าได้หรือไม่ ไม่มีถ่ายทอดสดนะครับ โอ้โห นครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดเสื้อสีชมพูกางเกงสีดำจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก เสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำเงินอุ้มผาง นะครับอุ้มผาง ขึ้น ชื่อลือชาระดับโลกก็น้ำตกทีเวซูนะฮะบางท่านบางคนอยู่ในอำเภอแม่สอดยังไม่เคยไปอุ้มผางก็ยังมีนะครับ อันนี้รีบๆไปแล้วนะครับ เล่นแล้วครับทักทายไปแล้วเสื้อสีขาว <laughs> ไม่ต้องบายบายมาทางนี้เลย มาทางนี้สิงห์มีอะไรสิงห์ มียัง เป็นลูกเตะมุมของเทศบาลนครแม่สอดลูกนี้ขึ้นมองแม่แย่งกันมองอยู่ อุ้มผางอุ้มผางมองครั้งที่สามยังไม่ไปไหน โอ้โหลูกนี้ หมายเลข20
มาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับ หมายของอุ้มผางนะครับหมายเลข2ณัฐวุฒิเกิดเกียรติ
รายชื่อผู้เล่น
หมายเลข10นันทพัฒน์กายคำหมายเลข11ธรรมรัตน์ ศรีโสภาคีรี หมายเลข17สุรินทร์ดำรงวงชาติไทยหมายเลข18ปัญญาศรีฉลวยมาลัย หมายเลข21วราชนชีวรัตน์ และผู้รักษาประตูครับนพดลถวันสุขศรี มาดู11คนแรกของเทศบาลนครหมายเลข7วรวุฒิปวงคำมาหมายเลข8วิโรจน์เปลี่ยนวานิช หมายเลข9อนุภาพฉิมพาลี หมายเลข10นภัสขวัญเกิดหมายเลข12อภิชาติคงเมือง หมายเลข14อภิสิทธิ์บุญศรีกุล หมายเลข17สราวุธเครือเนตร ผู้รักษาประตูหมายเลข18ชินะสุดวิไลหมายเลข20กิติเดชจินพัฒน์ หมายเลข22สันติบุญบวรสิทธิ์ และหมายเลข24สมพงษ์บัวบัตร ผู้จัดการทีมครับท่านนายกเทิดเกียรติชินสรนันท์ครับผู้ฝึกสอนคุณอิทธิพลคำธร
เป็นลูกเตะมุมของ แม่สอดอยู่ในแดนลูกนี้ได้โมงครับลูกเดียว อยู่ในเตะเขาเล่นสั้นๆมาวรวุฒิว่องเข้ามา ต้องเปลี่ยน แกนไปให้สุรินทร์นะครับ มาทุกวันนะครับผู้นิยมครับเกมสนามดูต่อ ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เทศบาล แม่สอดอยู่ในแต่เจ้าบ้านโอ้ มีโลดมาให้กับสมงมูฮัมหมัด วางมานั้น อาลาเบมาให้กับ อภิสิทธิ์อภิชาติฮอตลูกนี้เข้ามาในกรอบเขตโทษ โอ้โหต้องชมนี้ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูห่างครับความลูกนี้ไม่ตรงกรอบเสียงกองเชียร์แม่สอดอยู่ในเตะ โอ้โหยังดังยังสม่ำเสมอขอเสียงกองเชียร์อุ้มผางฮีโร่สู้
ท่านผู้ชมครับอยู่ข้างประตูครับถอยห่างเลยครับท่านผู้ชมครับ ถอยห่างอยู่หลังประตูเลยครับ
นครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับแม่รับข้อมูล
ตรงนี้ฟ้านภัส ขวัญเกิดนภัสเปิดมา มองไม่เกินเตะผ่าน ยิงไม่ดียังภูเก็ตยังยิงมาไปโดนมือซะแล้ว ชาติ อภิชาติไปให้14อภิสิทธิ์เข้าไปสลาวุธเข้าไป สลาวุธแทงเอาไว้ ยิงเอง ไม่ได้
ลูกนี้สราวุธสารวุฒิพนัสนะครับควรเกิดวางไหมวางแม่นไหมแม่นไหม โอ้ยลูกนี้พลาดแล้วจะบาด นครแม่สอดยูไนเต็ด นครแม่สอดยูไนเต็ดแม่กองหลังของหางเคลียร์ยิงลูกนี้เอ้า เป็นประตูครับหมายเลข12อภิชาติคงเมือง
พิชาติ ของเมือง
โอ้ไม่มีใครรู้เลยว่าลูกนี้จะยิงนะอภิชาติคงเมือง โอ้ ยิงระยะ20กว่าหลา แม่ผู้รักษาประตูหางงเลยนะครับ อภิชาติยิงแม่นจริงๆครับหมายเลขโอ้โห
สามเหลี่ยมเสาแรกครับโอ้โหอภิชาติคงเมือง
โอ้โหใครจะไปรู้ว่าอภิชาติจะเป็นคนยิงนะ
ทำประตูแรกให้ไปแล้ว เอาแล้วครับแทงมาแล้วหมายเลข7วรวุฒินภัสวรวุฒิ โค้งออกมา ไม่รู้ยิง โอ้เป็นลูกเตะจากเส้นประตูอภิสิทธิ์นภัสหมุนมาได้นภัสมาไม่ผ่านหมายเลข2
โอ้โห
ไม่โดน วัชรามูลตา ยังไปเอา
ไหมอภิชาติกระทรวงเกษตร เป็นช่วงของกับนครแม่สอดยูไนเต็ด อภิชาติวางลูกนี้เรียกเท้าซ้าย ลูกนี้
อภิสิทธิ์ไปแล้วนครแม่สอดแต่นี้เปิดเข้ามาต้องไม่โดน
17สุรินทร์นะครับสุรินทร์ดำรงวงชาติไทย 3 นาที ตีเสมอ อภิสิทธิ์นะครับหมายเลข14ยิงลูกนี้ไปติดกองหลัง
ไปติดกองหลัง
อภิชาติครับ ลูกนี้ยังแย่งกันอยู่นะครับพลเกิดให้เจ้าบาท
ยังอยู่ที่15ของอุ้มผางครับ
วลา นัทนัยหมายเลข8อุ้มหาง ได้ฟ้าเขาเล่นไว บอลเป็นของ นครแม่สอดอยู่ในตึก อภิสิทธิ์จะไม่ได้อยู่ โอ้ โหต้องชมทั้งสองทีมนะทั้งสองทีมแม่ เล่นด้วยกันสปิริตนักฟุตบอลนะครับบวกครับโอ้โหสุดยอดความสวัสดิภาพและความปลอดภัย นะผมร้อยตำรวจโทวิ่งหม่งวิชัยสารนีตำรวจภูธรแม่สอดหนักนิดเบาหน่อยไม่ว่ากันนะปรบมือในนามทั้งสองทีมนักฟุตบอลสัมผัสมือ ครับต่อไปก็เป็นการเข้าพิธีการนะครับ
เทศบาลนครแม่สอดมอบนโยบายด้านการศึกษาให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม มอบนโยบายผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด โดยมีผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเจ้าหน้าที่กองการศึกษาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง โดยผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มอบนโยบายเกี่ยวกับระบบการบริหารของผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดปฏิทินการศึกษาของกองและแต่ละโรงเรียน การเกษียณหนังสือ การสมัครเข้าเป็นสถาบันที่ก่อให้เกิดประโยชน์ของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย การประชุมผู้ปกครอง และ การคัดเลือกเครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษา และเป็นการรับฟังข้อคิดเห็นและเสนอแนะจากผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เพื่อเป็นการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนให้มากที่สุด เพื่อก้าวไปสู่ผู้นำทางด้านการศึกษาต่อไป คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จัดโครงการผู้สูงวัย สร้างจิตสดใสร่างกายแข็งแรง โดยให้บริการตรวจสุขภาพ ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่สำนักงานคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด งานศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จัดโครงการผู้สูงวัยสร้างจิตสดใส ร่างกายแข็งแรง โดยให้บริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด 10 ชุมชน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของคลินิกชุมชนอบอุ่น โดยตรวจสุขภาพทั่วไป การตรวจประเมินภาวะแทรกซ้อนทางตา ซึ่งผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนราว 10% จะมีโรคทางตา หรือความสามารถในการมองเห็นลดลงซ่อนเร้นอยู่ สาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดได้แก่ โรคต้อกระจก โรคต้อหิน ภาวะประสาทจอรับภาพเสื่อม โดยเฉพาะในคนที่มีอายุมากๆ ภาวะสายตาสั้นหรือยาวผิดปกติ การตรวจสุขภาพช่องปาก ประเมินภาวะเครียด คัดกรองโรคซึมเศร้า ซึ่งในปัจจุบันประชากรโดยส่วนใหญ่ มีอายุที่ยาวขึ้น ขณะเดียวกัน ผู้สูงอายุเมื่อมีอายุมากขึ้น ย่อมมีสภาพร่างกายที่เสื่อมสภาพลง ตามธรรมชาติ ระบบอวัยวะต่างๆ ก็ทำงานมีประสิทธิภาพลดลง ทำให้มีอุบัติการของโรคต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย และมีผลต่อเนื่องไปถึงด้านจิตใจ รวมทั้งสังคมและเศรษฐกิจโดยส่วนรวม ความจำเป็นในการตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะ เพื่อตรวจพบความเจ็บป่วยใดๆ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น จึงเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรได้รับการตรวจอย่างสม่ำเสมอ คณะศรัทธาวัดบุญญาวาสต่างพร้อมใจกันทำตามประเพณีไทย แห่ผ้าห่มพระธาตุประจำปี 12 ราศี และห่มผ้าพระธาตุใหญ่ประจำวัดค่ะ ที่บริเวณวัดบุญญาวาสเขตเทศบาลนครแม่สอด พระอธิการสมหมายอติปัญโย เจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และคณะกรรมการ คณะศรัทธาของวัดบุญญาวาสต่างพร้อมใจกันทำตามประเพณีไทย แห่ผ้าห่มพระธาตุประจำปี 12 ราศีและห่มผ้าพระธาตุใหญ่ประจำวัด โดยพุทธศาสนิกชนเชื่อว่า การทำบุญและการกราบไหว้บูชาให้ได้กุศลจริง จะต้องปฏิบัติต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า และใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าให้มากที่สุด เมื่อพระองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว จึงมีสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าอยู่ได้แก่ พระธาตุเจดีย์ พระพุทธรูป การกราบไหว้บูชาสิ่งเหล่านี้เท่ากับเป็นการกราบไหว้บูชาต่อพระพักตร์พระพุทธองค์เช่นเดียวกัน การที่คณะศรัทธาวัดบุญญาวาสนำผ้าไปบูชาพระธาตุเจดีย์ด้วยการโอบรอบองค์พระธาตุเจดีย์นั้นถือว่าพระธาตุเจดีย์เป็นเสมือนพระพุทธเจ้า เป็นการบูชาที่สนิทแนบกับพระพุทธองค์ และยังเป็นการบูชานักกษัตริย์ประจำปีเกิดของตนด้วย การเตรียมผ้าห่มพระธาตุเจดีย์ผ้าที่นำขึ้นห่มพระธาตุมักจะนิยมใช้สีขาว เหลือง และแดง ปัจจุบันนี้ผ้าห่มพระธาตุส่วนใหญ่เป็นผ้าผืนยาวเรียบๆธรรมดา ซึ่งเป็นขนาดที่สามารถห่มพระธาตุรอบองค์ได้ หากใครต้องการทำบุญร่วมด้วย ก็จะบริจาคเงินสมทบในการนำผ้าพระบทขึ้นเป็นพุทธบูชาองค์พระธาตุเจดีย์ หลังจากทุกคนกล่าวคำถวายพระพระบทเรียบร้อย จึงแห่ทักษิณาวัตรรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์3รอบ แล้วนำผ้าพระบทเข้าห่มพระธาตุเจดีย์ประจำราศี หลังจากนั้นจึงเป็นการห่มพระธาตุใหญ่ประจำวัดบุญญาวาส
เทศบาลตำบลพบพระจัดประชุมประชาคมระดับตำบลประจำปีพุทธศักราช 2559 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ที่อาคารป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพบพระ นายสมบูรณ์ตันกร นายกเทศบาลตำบลพบพระ เป็นประธานเปิดการประชุมประชาคมระดับตำบลประจำปีพุทธศักราช 2559 เพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนาของเทศบาลตำบลพบพระ เกิดกระบวนการมีส่วนร่วม การบริหารราชการ เพื่อเป้าหมายเกิดประโยชน์ของประชาชน เกิดผลสัมฤทธิ์ของภารกิจของรัฐ และประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และให้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น เทศบาลตำบลพบพระปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 เพื่อจัดทำแผนพัฒนาของเทศบาลตำบลพบพระ โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลพบพระ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพบพระ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพบพระ และตัวแทนประชาชนจากทั้ง 6 ชุมชน เข้าร่วมประชุมประชาคมในครั้งนี้ 150 คน โดยมีปัญหาและความต้องการของประชาชนจากทั้ง 6 ชุมชน ที่จัดอันดับปัญหาเร่งด่วน จากมติที่ประชุมของชุมชนได้แก่ เรื่องการขอทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก การทำรางระบายน้ำ การขอหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ การจัดให้มีรถสูบสิ่งปฏิกูล และการจัดการด้านขยะภายในชุมชนเป็นต้น
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ